ตอนผมลำบากพวกคุณไปอยู่ไหนมา ความหมายจริงๆของเชฟกระทะฮ้าง ที่จะสื่อหลังโพสต์ตัดพ้อต้องจ่ายภาษีเกือบสองแสน
ใจอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่ผมลำบากทำไมไม่มีใครมาช่วยเหลือนะครับแค่นี้แหละ
ทำคลิปแบบบ้านๆสู้มากับลูกเมีย พอวันหนึ่งมีรายได้ก็ต้องจ่ายภาษีตามรายได้ที่มี อันนี้ไม่ติดใจ ที่ติดใจก็คือตอนที่ผมลำบาก พวกคุณไปอยู่ไหนมา จนเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์แก่ชาวเน็ตสองมุม โดยมีทั้งฝั่งให้กำลังใจและอีกฝั่งที่มองว่านี่คือหน้าที่ของประชาชน แต่ความจริงอีกมุมที่เชฟกระทะฮ้างอยากจะสื่อ โดยเปิดเผยจากยูทูบเบอร์สายฮาชื่อดังที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกมุม เพราะจริงๆนั่นก็คือตอนแกจนๆทุกข์ๆไม่มีอันจะกิน ไปขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานไหนก็ไม่มีใครดูแลเหลียวแล แต่พอยามแกมีก็ต้องมาเสียให้กับหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ มันสื่อถึงระบบราชการไทยและการเป็นอยู่ของประชากรในด้านพัฒนาสังคมและช่วยเหลือ ตอนยากจนไม่มีใครเหลียวแล แต่พอจะลืมตาอ้าปากได้ก็โดนเก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วย และนี่ก็คือสิ่งที่เชฟฮ้างอยากจะสื่อ
อย่างถูกต้องหมดนั่นแหละพี่น้องบางคนก็บอกว่า เสียภาษีอะไรครบทุกอย่างไหมครบทุกอย่างครับ มันเป็นการเสียภาษีหักรายได้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เรียกได้ว่าชีวิตกว่าจะมาสบายถึงตอนนี้ ตอนสมัยหนุ่มๆของเชฟกระทะฮ้างก็เคยลำบากมาก่อน เพราะก่อนจะมาเป็นชื่อเชฟกระทะฮ้าง ผู้สร้างรายได้หลักแสนหาเลี้ยงครอบครัว
หกแสนกว่าบาท ผู้ใดถามมาเฮ็ด
จากโทรศัพท์มือสองเครื่องละ สองพัน สู่ครีเอเตอร์ชื่อดัง ทำอาหารสไตล์บ้านๆ กลายเป็นไวรัลและมียอดวิวทะลุหลักกว่า สามสิบสาม ล้านวิว เคยเป็นเด็กล้างจานและเด็กรับกระเป๋าในโรงแรม ก่อนที่จะไต่เต้าเข้าสู่วงการเชฟ โดยเป็นผู้ช่วยเชฟในห้องอาหารของโรงแรม และค่อยๆพัฒนาฝีมือจนได้เป็นเชฟ มีประสบการณ์เป็นเชฟในโรงแรมชื่อดังมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี
ผมเป็นเชฟมานะครับ เป็นพ่อครัวมานี่สามสิบปีนะครับถ้านับเวลา
และก็ยังมีประสบการณ์เป็นเชฟอาหารไทยในหลายประเทศอีกด้วย จนเมื่อถึงจุดเปลี่ยนยอมทิ้งเงินเดือน แปดหมื่น เพราะความเบื่อหน่ายชีวิตแสงสีในตัวเมือง
ที่ผมเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังอยู่บ้านนี้ ผมก็เกิดความเบื่อหน่ายนะครับ เกิดความเบื่อหน่ายในสังคมต่างๆนะครับ
บวกกับช่วงโควิดระบาดทำให้โรงแรมก็ถูกปิดตัวลง จนตัวเองนั้นก็ฉุกคิดได้ว่าอยากจะกลับมาอยู่กับครอบครัว อยากจะปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ กระทั่งในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เริ่มสร้างเพจเชฟกระทะฮ้าง ช่วงแรกๆก็มีวิวแค่หลักร้อย แต่พอไลฟ์สไตล์ทำอาหารบ้านๆ จุดเตาก่อไฟตามเถียงนา โดยมีลูกๆหลานๆและภรรยามาร่วมทำคอนเทนต์ไปด้วยกัน ส่วนวัตถุดิบก็จะใช้ผักปลูกเอง ผสมผสานกับของที่มีอยู่ในท้องถิ่น กระทั่งเริ่มมีคนเข้ามาดูจนยอดวิวก็พุ่งสูงตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักล้าน เรียกได้ว่าเชฟกระทะฮ้างได้เอาสิ่งที่ชอบและประสบการณ์นำมาเสนอให้กับคนดู ถ่ายแบบง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อน จนเกิดเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ทำให้ทั้งคนดูและคนติดตามเข้าถึงง่าย เพราะดูแล้วก็จะอบอุ่นเหมือนได้นั่งร่วมวงทานอาหารไปด้วยกัน